โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NuT EATo สำหรับคลิปนี้ก็พอดีว่าผมเปลี่ยน cam ใหม่อีกแล้วนะสำหรับ wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาลองขับยกล้อดูว่ามันจะยกเหลียงเล่นได้ไหม คือมันมันมันกระแทกแล้วอ่ะคือแบบมันเลี้ยงลำบากเลยนะ
Okay.
ผมจะเลี้ยงยังไงวะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันเหมือนแบบมันไม่ต่อเกียร์ผมจะเลี้ยงยังไงวะ
Run.
รอบนี้มาไกลอะเอาใหม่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 
Okay.
เกือบเกือบเกือบ เกือบลงข้างทาง โอ้โหมันยกยากอยู่นะยกโคตรยากเลย
Okay.
เราต้องแบบนิ่งๆนะ เนี่ย เราต้องอย่าเหินด้วยนะ กำลังเครื่องเนี่ยมันเหลือนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันแบบ เออต้องฝึกอีกแย่เออคุณผู้ชม ไม่ไหวอ่ะ เจ็บมือ ก็โอเคก็ยังได้อยู่นะผมก็เดี๋ยว ทำสมาธิเพื่อที่จะยกโอ้โหมีต้องทำสมาธิด้วยนะเฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักมือก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยใกล้ได้แล้ว เฮ้ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้แบบว่าแค่ได้เกียร์เกียร์หนึ่งให้มันได้ก็พอนะ จังหวะรถเรามันยังไม่ได้เท่าไหร่นะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ฝึกแค่นี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันใหม่ว่า เรา ยังจะ ยกเกียร์หนึ่งให้มันได้ไหมนะครับผมโอเค ก็เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับสวัสดีครับผม